อันนี้กินข้าว พ่อหลับเปล่า ไม่หลับ <laughs>
แม่
ไม่หลับ <laughs> พ่อบอกไม่หลับ
ผิวดู glow ใสได้ 90 ของคนทำทรีทเมนต์ที่คลินิกเลือกใช้ L'Oreal Paris Glycolic Red Serum ผิวดู glow ใสทันที ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ 57% Glycolic Red Serum มีแบบซองด้วยนะ จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
แม่มองพ่อกิน
สองคำไหม
ฮะ
ยางยืด
สองคำอร่อย
อืม
ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ได้แต่งงานเป็นเมียคุณหมื่น แต่ข้าจะรัก ตลอดไป คุณพี่เป็นอะไรคะ
ใจคอไม่ค่อยดี รู้สึกเศร้า อยุธยาล่มเมืองไม่กางเกง
คุณพี่รู้ได้ยังไงคะ คืนนี้ 20 นาฬิกา
ฮะหลับอีกแล้วหลับแล้วหลับแล้วหลับเปล่าหลับเปล่า หลับเปล่า <laughs> แชร์ไปแล้วแชร์ให้ลูกหลานมาดูด้วยนะ แชร์ไปแล้ว ลูกหลานเห็นเปล่ามาดูด้วยนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาร่วมให้กำลังใจคุณตาคุณยายทานข้าวนะคะ
ใช้ไมดอซิน OTC ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ
ดูคุณยายจะอิ่มก่อนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพ่อซอยซอยซอยสามคำหมดแหละ <laughs> เดี๋ยวพ่อกินเดี๋ยวพ่อกินสามคำหมดแหละ
สามคำ
อืม
ใหญ่
ถ้าผิวดู firm กระชับกระจ่างใส ใหม่
<laughs> เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ <laughs> ขอบคุณ500ไลค์นะคะ
สูตร DHA สูงขึ้น และคอสแคลซิฟอส2เท่า ต่อด้วยสูตรที่คิดเอง สูตรที่ท้าทาย พี่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ อเจ้าไม่ต้องตกใจ บอกวิธีการเทพื้นเรียงแบบรวดเร็วมา
ขอบคุณ700ไลค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มโค้กไม่มีน้ำตาล น้ำยำปลาร้าตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่า เบียร์ไอซ์คูลเมนทอล
ขึ้น <laughs> ขึ้นวะ
ขึ้นเปล่าเนี่ยควันขโมงชง
ไม่ขึ้นวะ
มันไม่ขึ้นมันหมุน
ไม่ขึ้น
มันหมุน
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ว้ายไม่ขึ้น <laughs> ไม่ขึ้นไฟมันดับแล้วอะ <laughs> ไฟดับแล้วไม่ขึ้นแล้ว <laughs> เดินหัวเราะเยาะ ไม่ขึ้นไฟมันดับแล้ว <laughs> โดนยายิ้ม ตอนนี้ คุณยายดูละครอยู่นะคะ
<laughs>
ปีหน้าเอาใหม่บอกปีหน้าเอาใหม่ สวัสดีค่ะอ้าวพ่ออิ่มแล้วเหรอ เห็นเปล่าบอกแล้วพ่อกินเร็ว <laughs> มาเชียร์คุณยายมาเชียร์คุณยาย